วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นด่าน Obby สนุกสนุกกันต่อดีกว่านะ
ฉันเห็นว่าข้างหลังนะมันมีแท่นอะไรก็ไม่รู้ด้วยพี่ฝน
แทนอะไรบางอย่างที่เราสามารถลากได้
มีนิ้วมือแปะอยู่ที่แท่นด้วยนะพี่ฝนนะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าด่านนี้มีชื่อว่าลากเพื่อผ่านด่าน Obby ปริศนา
กระโดดได้แล้วแบบนี้นี่เอง
ง่ายชะมัดเลยนี่เลยผ่านแล้ว
นี่ต่อไปต้องไปทางนี้ตามฉันมาเลย
ตามไปไหนนะปุ๊กปิ๊กตรงนี้คือสะพานหรือเปล่า
ดึงแล้ววิ่งตามมาได้เลยพี่ฝน
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเป็นแบบ Obby ที่แบบง่ายง่ายสบายสบาย
แบบนี้เราก็ผ่านสบายๆเลยนะสิ
อันนี้คืออะไรงั้นเหรอ
ลองขึ้นมายืนดูก่อนนะพี่ฝนนะ
ฮะโอ้นี่ไงพี่ฝนรู้แล้วเราสามารถลากแล้วก็ดึงขึ้นมาได้
โอ้เมื่อกี้พี่เอกกระโดดขึ้นมากับปุ๊กปิ๊กสบายๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายเป็นไรหรือเปล่า
อ่าฉันชนตรงเนี้ย
อ๋อพี่ฝนรู้แล้วอันนี้คือเลเซอร์
ฉันชนอีกแล้ว
ค่อยๆมานะปุ๊กปิ๊กใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีสะพานเราสามารถลากแล้วก็ดึงไปได้นะขอบอก
พี่เอกกระโดดข้ามมาเลยอ่ะ
นี่ไงพี่ฝนลากมาแล้วฮะสามารถกระโดดข้ามได้เลยงั้นเหรอ
ฉันลากมาดีกว่าวิ่งขึ้นทีเดียว
ปุ๊กปิ๊กนายลอยได้นะเมื่อกี้นี้นะ
ก็ฉันลากออกมาของใครของมันละมั้ง
อ๋อน่าจะเป็นด่าน Obby ของใครของคนนั้นแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรงั้นเหรอ
มันเลื่อนขึ้นได้ทุกอันเลยนะพี่ฝนแท่งสีเหลืองเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวขอคิดก่อนก็แล้วกันด้านบนมีแผ่นอะไรบางอย่างลอยอยู่พี่ฝนคิดว่าพวกเราจะต้องดึงขึ้นมาแบบนี้
ส่วนของฉันจะทำเป็นขั้นบันไดอะนะ
ทำเป็นขั้นบันไดก็ได้งั้นเหรอพวกปีก
ก็น่าจะได้อยู่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นบันไดได้ไหม
งั้นเอาอย่างนี้ฉันดึงมาทีเดียวให้มีระดับเท่ากันไปเลยก็แล้วกันนะ
เออได้เหมือนกันทำเป็นบันไดก็ได้นะเหมือนปุ๊กปิ๊กอะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนตรงนี้เส้นทางกว้างชะมัดดูท่าทางจะกระโดดไปไม่พอเพราะฉะนั้นพี่ฝนจะนำมาต่อกันเลย
โอ้แบบนี้ก็ง่ายเลยทำมั่งทำมั่ง
นี่ไงง่ายชะมัดเลยสงสัยว่าด่าน Obby อันนี้เราจะต้องผ่านไปทั้งหมดโอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแปดสิบด่านงั้นเหรอ
แปดสิบด่านไกลเกินไปแล้ว
ตอนนี้เราผ่านมาได้แค่เจ็ดด่านเองอะ
พี่ฝนยกขึ้นแล้ววิ่งมาได้เลย
ยกขึ้นแล้ววิ่งไปได้เลยงั้นเหรอ
ถูกต้องจริงๆยกขึ้นแค่แท่งเดียวก็มาได้แล้วนะ
อันนี้คืออะไรนะพวกเรา
เหมือนจะเป็นบันไดอ่ะ
บันไดเพราะฉะนั้นเรานำมาต่อกันแล้วก็ปีนขึ้นไปทีเดียวแบบนี้
ไปเลยพี่เอกไปเลย
เป็นด่านปริศนาที่เราสามารถไขได้แบบสบายๆใช่แล้วไม่ยากมากมายแต่แบบว่าเราจะต้องกะจังหวะการกระโดดให้ดีเท่านั้นเอง
อันนี้ไม่ยากมากนะ อันนี้ระวังเลเซอร์นะทุกคน
มีเลเซอร์ด้วยเหรอ
นี่ไงมีเลเซอร์อยู่
เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องเลื่อนไปข้างๆแฮะ
ถ้าเราไม่ขยับตัวเราจะหล่นนะจะบอกให้
เฮ้อ เออโอ้เดี๋ยวฉันมาใหม่ก็แล้วกันนะพวกเรา
พี่ฝนขยับเยอะเกินไปอ่ะ
<laughs> อ้าวมาเหมือนกันเหรอ
มาเหมือนกันที่เดียวกันเลย
ที่เดียวกันเลยเดี๋ยวไปใหม่ก็แล้วกันนะพวกเรา เราจะต้องค่อยๆเดินไปช้าๆเออไหนบอกว่าเดินไปช้าๆแล้วก็จะผ่านได้เลยไง
พี่ฝนเดินเร็วอะจอดหางไปโดนเมื่อตะกี้เนี่ย
อือหือเดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกันทำไมฉันติดอยู่ตรงนี้หลายรอบจังเลยเนี่ย
ตั้งใจหน่อยพี่ฝน
ตั้งใจแล้วนี่ไงกี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน สามสี่ รอบแล้วนะ
ติดอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยนี่คราวนี้จะต้องผ่านไปให้ได้เลย
ค่อยๆมาค่อยๆมา
มาแล้วมาแล้วเฮ้อเกือบไป
ไปเลยทุกคนข้างหน้าเป็นทางสายรุ้ง
ทางสายรุ้งนะเหรอ
ไปเลยไปเลยฉันตามมาแล้ว
โอ้โหทางสายรุ้งสีสวยมากเลยนะเนี่ย
ตรงนี้นี่คืออะไรกันน่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวก่อนมีมือให้เราดึงเพราะฉะนั้นอ๋อเราจะต้องดึงออกมาเป็นแผ่นหินที่ติดอยู่กับกำแพง
อ๋อแบบนี้งั้นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวดึงออกมาให้หมดเลยก็แล้วกัน
แล้วก็กระโดดข้ามแบบเนี้ยนะ
ฮึบชึบไปเลย
เอาโดดไม่พ้นนะหล่นนะ
ไม่เป็นไรกระโดดขึ้นมาใหม่ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน พี่ฝนครับจอร์จคิดว่าอันนี้เราจะต้องเลื่อนไปทางเดียวกันเราจะได้กระโดดไปครั้งเดียวไม่ต้องหล่นนะครับ
สู้ๆนะทุกคน
นี่ไงเหมือนที่จอร์จบอกเลยเราเลื่อนไปทางเดียวกันแล้วเราก็จะสามารถผ่านไปได้เป็นเหมือนกับสะพาน
อ๋อพี่ฝนใช้วิธีนั้นใช่เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วจะได้ไม่ต้องกระโดดหลายรอบนะพวกเรา
อันนี้ต้องค่อยๆเลื่อนมานะ
ฮะอะไรงั้นเหรอ
อันนี้ต้องค่อยๆเลื่อนมา
โอ้โหทำไมหล่นน่ะ
มันไม่มีเลื่อนยาวออกมาได้ไง
โอ้เลื่อนไปครั้งเดียวไม่ได้เหรอ
ใช่แล้วเป็นแท่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสธรรมดา
โอ้แบบนี้เราจะต้องเดินไปด้วยแล้วก็เลื่อนลากไปด้วยนะพวกเรา
ระวังหล่นด้วยพี่ฝน
โอ้อันนี้ยากเหมือนกันแสดงว่าถ้าเราเดินผ่านตรงนี้ไปผ่านด่านแต่ละด่านไปเรื่อยๆจะมีความยากเพิ่มขึ้นนั่นเอง
ง่ายๆนิดเดียวเองทุกคน
ไหนอ่ะ
นี่ดึงมาแล้วก็กระโดดข้ามมันเลย
โอ้อันนี้ดึงง่ายสบายมาก
ข้างหน้านี่ก็เหมือนกันนะ
ข้างหน้านั้นก็ดึงอย่างเดียวเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วเพราะว่าเป็นด่านเดียวกันเลย
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะดึงไปทีเดียวแล้วก็กระโดดข้ามไปเลยนะ
แบบนี้ง่ายกว่านะพี่ฝน
ใช่แล้วง่ายมากๆเลยเฮ้ออันนี้สีลุงนี่นะ
ฉันกระโดดไม่ผ่านได้ยังไงกันเนี่ย
ระวังให้ดีนะปุ๊กปิ๊กเฮือบฉึบเฮือบฉึบค่อยๆมา ได้แล้ว
โอ้ อันนี้คืออะไรอะพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นเป็นบันไดแต่แบบว่าเราจะต้องเลื่อนมาให้ตรงกันแบบนี้
อ๋อทำเป็นบันไดแล้วก็กระโดดแบบนี้ง่ายดีนะ
ใช่แล้วใช่แล้วกระโดดไปง่ายๆเออเออเกือบไป
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตกใจหมดเหรอ
เกือบหล่นลงไปแล้ว
ใช่เกือบโดนลงไปเหรอ อันนี้เป็นสะพานข้ามไปเลย
อันนี้ไม่ยากวิ่งมาแล้วก็กระโดดอย่างเดียวเลย
ไหนอ่ะ
ของพี่เอกก็กระโดดมาเลยอ่ะ
ของพี่เอกกระโดดไปเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ฝนทำเป็นด่านออบบี้แบบนี้ดีกว่าฮึบชึบฮึบมาแล้ว
เราสามารถเล่นแบบไหนก็ได้พลิกแพลงตามความถนัดนะ
อันนี้เราจะกระโดดขึ้นไปพร้อมกันนะหนึ่งสองสามไปเลย
ไม่ยากนะหลังๆฉันเริ่มเคยชินกับด่านแล้ว
ฉันก็เหมือนกันนี่เราขึ้นมาด่านที่สิบเก้าแล้ว
อันนี้ทำยังไงดีล่ะ
อันนี้เอามาต่อกันดีกว่า
อืมใช่แล้วพี่เอกจะต่อไปตรงกลางง่ายกว่า
ใช่แล้วต่อไปตรงกลางแบบง่ายๆนี่ผ่านแล้วพวกเรา
ด่านกลมๆข้างหน้ากระโดดได้เลยนะ
กระโดดได้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องเลื่อนเหรอ
ไม่มีที่เลื่อนอ่ะ
แล้วใครหล่นลงไปอ่ะ
อ๋อพี่เอกโดดพลาดหล่นลงไปเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เขาไม่ต้องเลื่อนด่านกลมๆอันนี้นะ
อืมอยากลองเลื่อนดูไง
แต่เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรงั้นเหรอ
โหอันนี้ยากพี่ฝน
โอ้เดี๋ยวก่อนโอ้มันเลื่อนไปแบบนี้เหรอ
ใช่ต้องขยับตามด้วยนะระวังเลเซอร์ด้วย
โอ้ต้องต้องขยับตามเดินตามแท่งที่เราเลื่อนไปนะเหรอ
แล้วแผ่นที่ยืนข้างล่างก็แผ่นเล็กนิดเดียว
โอ้อันนี้เราจะต้องค่อยๆขยับไปเพราะว่าด้านหน้าเขามีเป็นเลเซอร์ด้วยนะ
พี่ฝนต้องกระโดดดีๆอ่ะ
นี่ไงกระโดดมาแล้วฮึบผ่าน
ไม่ยากเท่าไหร่แต่พอไปได้อยู่เนี่ย
พอไปได้แต่แบบว่าต้องใช้สมาธิขั้นสูงนิดหน่อยอะนะ
ห้ามหยุดเดินนะพี่ฝน
ห้ามหยุดเดินทำไมอะ
อ้าวถ้าพี่ฝนหยุดเดินตอนเลื่อนพี่ฝนก็หล่นไปด้วยนะดิ
นี่ไงเราก็กะจังหวะเอานี่แบบนี้ผ่านแล้ว
ระวังอ่ะ
นี่ไงผ่านไปแบบสบายสบาย
ข้างหน้านี่ต่อเป็นบันไดได้เลยทุกคน
ต่อเป็นบันไดแบบไหนอ่ะ
แบบที่ฉันวิ่งอยู่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะขอฉันคิดก่อนก็แล้วกันเลื่อนมาให้ตรงกันแบบนี้ จากนั้นเราก็จะวิ่งผ่านไปได้แบบสบาย
มาเลย
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนนี่นะ
ฮะ เจอเพื่อนแล้วดีใจจังอ่ะ
ข้างหน้าเหมือนเขาจะตกกันบ่อยมากเลยนะพี่ฝน
พวกนายจะต้องกระโดดไปดีๆนะเพราะว่าฉันเนี่ยนะกระโดดตรงนี้ไม่ผ่านหลายรอบแล้วล่ะ
ยากจริงตรงเนี้ย
งั้นเอาอย่างนี้เราไปแบบนี้ดีกว่า
ไปแบบไหนอ่ะ
นี่ไงเราเลื่อนเป็นบันไดแล้วเราก็กระโดดเกาะไปเรื่อยๆนี่ไงกระโดดไปเรื่อยๆง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่ฮึบชึบมาแล้ว
เออก็ดีเหมือนกันแฮะ มาแล้วทุกคนข้างหน้าฉันเห็นทางสายลุง
เห็นทางสายลุงงั้นเหรอ
ยาวมากๆด้วยอ่ะ
รอพี่เอกก่อนก็แล้วกัน มาเร็วเข้า นี่ข้างหน้ามีเส้นทางสายลุงแล้วที่สำคัญนะเราจะต้องกระโดดลงไปหืบหืบมาแล้ว
ไปกันเลยดีกว่าทุกคน
โอ้โหเส้นทางสายลุงหาย
หายดิพี่ฝนวิ่งตามมาได้เลย
หายไปแล้วพวกปิ๊กนายตามมาทีหลังระวังให้ดีนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกฉันเก่ง
นายเก่งจริงๆหรือเปล่า
จริงดิฉันวิ่งตามแป๊บเดียวก็ทันแล้วนะ
อือเส้นทางสายลุงหายไปจริงๆด้วยทุกคนข้างหน้าพี่ฝนกำลังจะถึงจุดหมายปลายทางนี่จุดเซฟมาแล้ว
เห็นหรือเปล่าขนาดหายแล้วฉันยังวิ่งทันเลย
เดี๋ยวก่อนมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าทำไมเขาไม่ผ่านสักทีนึงอ่ะ
เพราะว่าด่านนี้ยากมากๆพี่ฝนต้องดึงขึ้นทีละอันน่ะ
ยากยังไงอ่ะ โอ้ไม่ยากเท่าไหร่เราจะต้องดึงขึ้นทั้งหมดเลยต่างหาก
ถูกต้องแต่ต้องขึ้นทีละอันไง
นี่ไงไปแล้วผ่านแล้วเพื่อนมาเร็วเข้า นี่ไงผ่านไปได้แบบสบายเฮ้แล้วเพื่อนกระโดดลงไปทำไม
เพื่อนน่าจะตกใจนะพี่ฝนนะ
เออน่าจะตกใจงั้นเดี๋ยวเราไปเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะ
ตามฉันมาได้เลยอันนี้แทบไม่ต้องเลื่อนเลยนะ
อันนี้เป็นสะพานเดินไปแบบสบายสบาย
รอพี่เอกด้วย
อยู่ไหนแล้วเหรอ
เมื่อกี้หล่นอีกแล้วอ่ะ
หล่นอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตอนนี้พวกเรามาถึงด่านที่ยี่สิบแปดแล้ว
แล้วตรงนี้จะไปยังไงดีเนี่ย
อืมเลื่อนมา
เลื่อนมาเนี่ยนะ
ใช่เลื่อนมาโอ้แต่แบบว่าเขาเลื่อนมาไม่ต่อกันแฮะ
อ้าว อ๋อเราต้องเลื่อนแล้วก็กระโดดแล้วก็เดินแล้วก็เลื่อนอีกพี่ฝน
โอ้มีหลายขั้นตอนแสดงว่าอันนี้ยากแล้วล่ะพวกเรา
ตามฉันมาเลยฉันเก่ง
พวกเบกนายไปก่อนเดี๋ยวฉันค่อยตามไปแล้วกัน
มาตามมาแล้วก็อันนี้ก็เลื่อนไปนะ
นี่ไงเราจะต้องเดินไปด้วยแล้วก็เลื่อนไปด้วยนะ
ระวังนะอันนี้มันอันเล็กเดินลำบาก
อ๋อ ใช่แล้วอันนี้แบบแผ่นเล็กมากเลย ค่อยๆลากไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ไปเชื่อมต่อกันด้านหน้านะ
ไปดีๆพี่ฝน
นี่ไงกำลังไปถึงแล้วกระโดดเลยก็แล้วกันฮึบค่อยๆลากไปทีละนิดทีละนิดใจเย็นๆรับรองได้เลยว่าจะต้องผ่าน
ผ่านแล้วใช่เปล่าฉันเห็นอะไรแปลกๆอยู่ข้างหน้าด้วยเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันคืออะไรกันนะ
อันนี้มีมีเป็นปุ่มงั้นเหรอ
ไม่ใช่ปุ่มพี่ฝนเหมือนโอ้
โอ้ทำไมกระโดดสูงกันจังอ่ะ
อ๋อเขาคือแทมเบอริน
แทมมารินไหนอ่ะ
นี่ไงเลื่อนออกไปก่อนดิ
เลื่อนยังไงอ่ะ
เลื่อนแท่งสีม่วงออกไปดิ
อ๋อเลื่อนแทมมารินอันสีม่วงเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้รู้แล้วโถเอ้ยนึกว่าจะไม่สามารถเลื่อนได้ซะอีก
แล้วก็กระโดดบึ๋ง
อ๋อกระโดดได้สูงชะมัดเลย
ไปแล้วนะ
มาแล้วยังมีแทมมารินอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องเปิดออกแล้วก็กระโดดข้ามไป
วู้ฮู้
โอ้โหในที่สุดพวกเราก็มาถึงด่านที่สามสิบกันแล้วเหรอเนี่ย
แต่ว่ามีตั้งแปดสิบด่านเลยนะพี่ฝนนะ
ฮะแปดสิบด่านเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยสวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
บุยบุย ไปแล้ว
ไปเล่นกันต่อดีกว่า
รอก่อนปุ๊กปิ๊ก